ครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆและพี่น้องๆที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในกระดานนี้ เอ ไอ นั่งขาวครับเริ่ม PlayOK นั่งแดง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเริ่มรับชมรูปแบบการถอดหมากของ เอ ไอ ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอ ไอ เลือกเปิดเบี้ยหน้าเม็ดขึ้นมาครับเพื่อนเคยันขึ้นไปเลย เอ ไอ ปูเบี้ย ชิงกินตัดเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จะมาไม้ไหนครับเนี่ยแม่ปกติเห็น เอ ไอ ชอบกินตัดผู้เล่น PlayOK ก่อนนะครับผม หมากนี้ชิงกินตัดก่อนเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ในกระดานนี้จะสู้กันได้สนุกแค่ไหนครับโอ้โหจับเบี้ย เอ ไอ เลยจังหวะนี้ เอ ไอ เลือกเดินม้าขึ้นมาผูก แม่ฝนตกอยู่ครับเนี่ยเพื่อนๆฝนรินแบบว่าไปปล่อย น่าจะมรสุมเข้าครับช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆ จังหวะนี้ครับทิ่มเบี้ยริมปีกซ้ายขึ้นมาครับ หุบครับหุบเรือสำหรับเล่น PlayOK จังหวะนี้ครับขึ้นเม็ด ดูไอไอจะถอดหมากให้เราดูยังไงกันครับ จังหวะนี้ขึ้นโคน โอ้โหปูเบี้ยมาอย่างนี้ครับแม่ หกตัวครับเรียงมาเลยครับสำหรับ เอ ไอ น่าดูครับเดี๋ยวดูกันว่า เอ ไอ จะถอดยังไงครับเนี่ย ชิงกินตัดครับผม เบี้ย เอ ไอ ครับแม่ ตำแหน่งสวยจริงๆ บุกลำบากหน่อยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK สกัดโคนครับเบี้ยริมปีกซ้ายตัวนี้ของของ เอ ไอ จังหวะนี้กินตัดเข้ามา เอาครับเริ่มถอดแล้วครับ เอ ไอ โอ้โหจิ้มเบี้ยไล่มาจังหวะนี้ กินเลยครับผม จังหวะนี้ครับ โยกมามาจับเบี้ย ไม่ครับ <laughs> ไม่หลบด้วยครับผมโอ้โห เดินม้ามาตำแหน่งนี้ครับสำหรับ เอ ไอ กินเลยครับผม อ่า เอ ไอ คิดอะไรอยู่ครับเนี่ยทำไมถึงปล่อยเบี้ยให้ผู้เล่น PlayOK กินฟรีครับเดี๋ยวเรามาดูกัน จังหวะนี้เดินโคนไล่มา มากลับที่เดิมครับ หรือ เอ ไอ พลาดครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ถือเป็นการซื้อ ทีเดินของโคนครับสำหรับผู้เล่น เอ ไอ จังหวะนี้โยนกินเลยเลยครับ จังหวะนี้หงายครับ จับเลยครับสำหรับม้าขาวของ เอ ไอ แม่เป็นการตีลุกด้วยครับแม่แสบจริงๆมายังไงครับเนี่ยแต้มนี้ โอ้โห ยังไม่กินครับผมเลือกเดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับ โอ้โหจับโคนมาก่อนครับผม อืมอืมเอาไงครับเนี่ยสองปากสำหรับ โคนของผู้เล่น PlayOK แม่ต้องเดินขุนมาผูกครับผม บังคับตาเดินเลยครับเนี่ย ดู เอ ไอ เริ่มที่จะ <laughs> มีอะไรให้เราเห็นครับจังหวะนี้ครับกดหน้าขุนเลยครับ ต้องทำอะไรสักอย่างครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ครับเดินขุนหลบเลย เพื่อความปลอดภัยครับ ปล่อยให้กินเลยครับผม อืมจังหวะนี้ครับแม่ เอ ไอ มีแต้มครับเนี่ย กินเข้าไป จังหวะนี้ไอ้กิน ตีลุกเข้าไปครับ ขุนหลบมานี่ จังหวะนี้เนี่ยครับโอ้โห เอ ไอ มีแต้มเข้าทำครับ กินเข้ามาครับจังหวะนี้ใช้เบี้ยกิน อืม แน่นอนจริงๆครับเนี่ย ยังไม่กินครับผมจังหวะนี้ ฟาดลุกก่อนครับโอ้โหไปไหนครับเนี่ยขุน ขุนมีเซครับเพื่อนๆขุนผู้เล่นเคมีเซครับเดี๋ยวเราเอาใจช่วยผู้เล่น PlayOK กัน จังหวะนี้ก็ยังไม่กินครับผม เดินม้ามาตำแหน่งนี้ครับจับเม็ดอืมอืม เอาครับการถอดหมากนี่ค่อนข้างที่จะ แม่ ไม่มีคำบรรยายจริงๆครับเนี่ย กินเม็ดเข้าไป น่าจะประโยชน์สำหรับผู้ที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยนะครับเนี่ยถ้าเพื่อนที่ความชำนาญคงจะเห็นนะครับว่าไอ้คิดจะทำอะไรนะครับต่อจากนี้ครับโอเคกดม้าครับแม่โอ้โหแล้วก็จบด้วย แต้มนี้ครับผม ฟาดเรือทำรุกจนที่จุดนี้นะครับผม โอ้โหเป็นอีกหนึ่งกระดานที่รูปแบบการสมัครของ เอ ไอ นั้นเออน่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่งนะผมแล้วก็น่าศึกษามากนะครับนะครับผมสำหรับถอดหมากของ เอ ไอ ในกระดานนี้นะครับก็เป็นกรณีที่เอาไว้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยกันนะครับเพื่อนๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆและก็เยาวชนที่สนใจในการเล่นหมากรุกไทยที่จะในอนาคตนะครับผมครับผมต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับผมและต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับผมที่เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่ได้ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับเกมที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ให้พวกเราได้รับชมกันนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมกับผู้ชนะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ